สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็นี่เลยครับ รถสวยเข้าใหม่เพิ่งล้างเสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4 wheel นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU DMAX 3.0 ตัว Z V-CROSS นะครับ V-CROSS ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองของทาง Isuzu นะครับนะก็เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้เกือบจะท็อปเลยก็ว่าได้นะมันมีตัว ZP อะไรพวกนี้อยู่นะครับนะแต่คันนี้ก็ถือว่าออปชันก็จัดเต็มแล้วนะครับ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายที่เป็นแบบ LED และมี Daytime Running Light เดี๋ยวผมแทรกภาพมาให้ดูแล้วกันนะครับพี่ๆนะ สภาพคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆครับ รถปี 2022 นะครับ เกียร์แมนนวล ขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็คันนี้นะครับนะ เลขไมล์เพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ส่วนสภาพจะเป็นยังไงบ้าง เราใส่อะไรเพิ่มเติมให้บ้างมาชมกันครับนะ นี่เลยครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน แต่ที่ไม่เดิมก็คือยางนะครับ เป็นยางของ Sumac All Terrain นะครับ AT นะครับ ออฟโรดได้ On Road ได้เหมาะมากๆสำหรับรถตัวสูงที่ขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับยางตัวนี้นะครับ เป็นยาง Sumac นะครับ นี่สวยๆ ทนๆนะครับ เหมาะกับตัวรถมากๆ โลโก้ V-Cross นะครับด้านข้างสีสวยเดิมโรงงานเป็นสีดำนะครับ ถามว่าสีดำเนี่ยดูแลรักษายากไหม ตอบว่ายากนะครับพี่ๆนะ แต่ถ้าดูแลรักษาเป็นก็เงางามสวยงามนะครับพี่ๆนะ เพราะมันดุดันด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น LED นะครับ บันไดข้างแน่นอนครับได้ติดตั้งมาตั้งแต่ศูนย์นะครับนะ เพราะว่ามันเป็นตัวสูงต้องมีบันไดข้าง ถ้าไม่มีบันไดข้างบอกเลยว่าขึ้นรถลำบากมากมันสูงนะครับพี่ๆ ส่วนตัวเครื่องยนต์แบตเตอรี่เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่เดิมโรงงาน Panasonic ไฟมาเต็มนะครับสำหรับเครื่องก็นี่เลยครับ เครื่อง 3.0 นะครับ เป็นรหัสเครื่องนะครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ 4JJ3-TCX นะครับ ตามนี้เลย นี่คือแผ่นเพจเดิมรีเวทเดิมโรงงานนะครับ ติ๊กเกอร์ตรงนี้แผ่นกันรอยตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับพี่ๆนะน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีการถอดการแกะการไขใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเปลี่ยนฝาคาร์บอนมาไม่ได้ผ่านการตกแต่งใดๆมาทั้งสิ้นท่อทุกอย่างก็เดิมโรงงาน คันนี้สภาพสวยเดิมโรงงานนะครับพี่ๆนะกล่อง ABS ดูครับโคตรสวยเครื่องยนต์ต่างๆ แห้งนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยอะไม่มีน้ำมันเครื่องดันนะควันไหลไม่มีนะครับพี่ๆนะสำหรับ Isuzu คันนี้หล่อมากๆ และดูครับไฟหน้าที่เป็นจุดเด่นนะครับ เป็น Daytime Running Light สูงต่ำในหลอดเดียวกันด้วยเป็น หลอดโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ สูงต่ำในหลอดเดียวกัน แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบตัวล่าสุดเลยก็คือตัว Minor Change แล้ว เป็นกระจังหน้า 2 ชั้นที่เป็นสี สีเทาตรงนี้แล้วก็สีโครเมียมตรงนี้โลโก้ก็เป็นโครเมียมนะครับนี่คือความสวยงามความหล่อของ V-Cross คันนี้นะครับเครื่อง 3,000 สายลุยนะครับไม่ควรพลาดยางใหม่4เส้นอย่างที่เรียนไปนะครับพี่ๆนะด้านข้างดูครับสภาพสวยคันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับพี่ๆนะล้างเสร็จก็วางขายได้เลยนะครับส่วนภายในเป็นยังไงบ้างขออนุญาต ถอดกุญแจแป๊บหนึ่งครับไม่งั้นมันดังติ้งติ้งนึกว่ารถไฟมานี่ครับกุญแจรีโมทครบ2ดอกนะครับพี่ๆนะ กุญแจรีโมทครบ2ดอกเลยแล้วก็ เลขไมล์มัน 20,000 กว่าโลนะหน้าจอก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับแอร์เป็นแบบ manual เกียร์ manual 6 speed นะครับ แล้วทุกอย่างคอนโซลทำได้สวยมากๆเลยนะครับพี่ๆนะเบาะนี่ครับ Coolmax เบาะระบายความร้อนได้ดีนะครับเป็นเบาะหนัง Coolmax แบบนี้เลยเขียนไว้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่เลยครับส่วน cab เปิดได้นะครับนี่เลย90 องศานะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับพี่ๆน็อตซอกประตูดูครับนี่คือน็อตเดิมโรงงานที่ไม่มีผ่านการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับนะ สภาพสวยๆเลยสำหรับ ISUZU DMAX V-CROSS คันนี้นะครับ นี่เลยพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับซ้ายขวานะครับซ้ายควบคุมเครื่องเล่นขวาควบคุมเรือนไมล์นะครับแล้วก็สวิตช์ประตูสวิตช์กระจกปรับกระจกมองข้างตรงนี้อยู่ที่ตรงบานประตูตรงนี้หมดเลยนะครับพี่ๆนะก็สวยลงตัวครับสำหรับ Isuzu คันนี้แล้วก็ถ้ามันออกแดดนะพี่ๆนะผมให้ดูตรงไหนดีอะ นี่แล้วกันที่มัน ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะ มันเป็นประกายมุกสีน้ำเงินนะพี่ๆผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าพี่ๆจะเห็นไหมขี้ฝุ่นก็เยอะนะสีดำนี่แหละครับดูแลรักษายาก <laughs> ขนาดเพิ่งล้างนะ แต่มันสวยมันหล่อไงมันดุดันเนี่ยครับผมพยายามให้เห็นประกายมุกนะเป็นประกายมุกสีน้ำเงินนะครับรถสีดำประกายมุกสีน้ำเงินนะ 4x4 จุดเด่นของตัวนี้ก็คือนี่เลยครับ diff lock เป็นโฉมแรกของ Isuzu ที่มี diff lock นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะครับต้องตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะมีนะครับและโคมไฟท้ายพี่เป็น LED แล้วก็ยอดฮิตกันมากๆเลยครับที่ว่าจอดแล้วหายจอดแล้วหาย เรื่องจริงนะครับพี่ๆซื้อไปก็ต้องไปหาตัวล็อกฝาท้ายนะครับมันมีขายนะพี่ๆนะเนี่ยฝาท้ายมันเปิดแค่พอเปิดปุ๊บมันขันน็อตตรงนี้นะครับพี่ๆเนี่ย1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีกตัว2ตัว2ตัวนี้ไฟท้ายหลุดเลยนะครับมันเลยหายได้ง่ายดังนั้นมันมีตัวล็อกฝาท้ายไม่กี่ร้อยครับไปซื้อใส่ติดตั้งเอาคุ้มค่าแน่นอนกับไฟท้ายคู่หนึ่งเป็น 18,000 แบบเนี้ยมันไม่คุ้มครับพี่ๆแล้วก็กล้องถอยมีมาให้แล้วตั้งแต่โรงงานกันชนหลังก็ตั้งแต่โรงงานแบบนี้เลยครับสวยๆหล่อๆครับ Isuzu คันนี้นะครับยังไงก็ ใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปยกสูง 4x4 นะพี่ๆนะรถกระบะแคปยกสูง 4x4 คันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนรถสวยไมล์น้อยรถเดิมโรงงานฝากไว้อีก1คันนะครับสำหรับกระบะสายลุยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนรายละเอียดต่างๆอยากได้รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยครับพี่ๆนะโทรมาก็ได้นะครับมาทดลองขับกันนะครับพี่ๆแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เป็นคันนี้นะครับคลิปหน้าเป็นคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ